สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องเอ๋เรือนทออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลามาเพิ่มนะคะแล้วก็ของหลวงพ่อกวยนะคะก็ยังมีแบ่งปันอยู่นะคะ วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเนาะ มาแจ้งเพิ่มนะคะที่มีเข้ามาใหม่นะคะก็มีรุ่นนี้เลยนะคะรุ่นนี้เป็นเหรียญโล่นะคะเหรียญ โล่เหมือนของหลวงพ่อกวยนะคะหลังเป็นหลังท้าวเวสนะคะ อันนี้เป็นซีลเดิมนะคะซีลเดิมเพิ่งแกะเมื่อกี้นี้เองนะคะแกะให้ชมเนาะ ออกวัดสวนสงแกเปะนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่เป็นกล่องเดิมออกปี64นะคะออกปี64เป็นเหรียญนี้เลย ขออนุญาตไม่แกะซีลเนาะจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา590 บาทนะคะ590 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ได้มาเพิ่ม2รายการนะคะ มีได้มาเพิ่ม2รายการนี่ก็ยังซีลเดิมอยู่นะคะเดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนนะคะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนาะ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ออกปี64ออกที่สวนสงแกเปะนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่เป็นแบบนี้นะคะขออนุญาตไม่แกะซีลเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เหรียญจะได้ไม่โดนเหงื่อเนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่นะคะประกันแท้ให้เนาะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้แบ่งบูชาในราคา890 บาทนะคะ890 บาทนี่เป็นกล่องเดิมที่เพิ่งแกะไปเมื่อสักครู่นะคะ พี่ท่านใดสนใจก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ แล้วก็ของหลวงพ่อกวยนะคะของหลวงพ่อกวยก็จะ มีขุนแผนนะคะขุนแผน ของหลวงพ่อนะคะอันนี้ออกปี66เนาะออกปี66อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทมีกล่องเดิมให้นะคะมีกล่องเดิมให้ แล้วก็รายการต่อไป เป็นรุ่นฉลองเรือนไทย รุ่นฉลองเรือนไทยนะคะอันนี้ออกปี53นะคะ ออกปี53รุ่นฉลองเรือนไทยออกที่วัดโคสิตารามนะคะประกันแท้ให้เนาะ อันนี้เป็นหลังสิงนะคะหลังสิง แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ พี่ท่านใดที่สนใจเลี่ยมนะคะก็ เลี่ยมที่ร้านได้เลยเนาะที่ร้านมีบริการเลี่ยมให้ด้วยนะคะ มีพี่ใจดีนะคะปิดไป1รายการ แล้วก็เลี่ยมด้วยนะคะอันนี้ พี่เขาปิดนะคะพี่เขาปิดแล้วเขาก็ ฝากเลี่ยมที่ร้านเลยเป็นหลังยันแบบนี้นะคะ อันนี้พี่เขาปิดไปแล้วเนาะพี่เขาปิดไปแล้วขออนุญาตพี่เจ้าของที่ปิดไว้เนาะขออนุญาตนิดนึงโชว์ผลงานงานเลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นงานเลี่ยมของทางร้านนะคะ แล้วก็มีสมเด็จแหวกม่านนะคะอันนี้ออกวัดซับลำไยนะคะ ออกวัดซับลำไยออกปีพ.ศ. 2543นะคะ ซึ่งทันหลวงพ่อหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะอันนี้ทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกด้วยนะคะ ออกที่วัดซับลำไยนะคะที่จังหวัดลพบุรีนี่เองนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท ข้างหลังเป็นหลังพลอยนะคะปกติมันจะมี2เนื้อเนาะมันจะมีเนื้อ อีกเนื้อหนึ่งจะเป็น เนื้อนี้นะคะอันนี้มีแร่มี เขาเรียกว่ามีอะไรนะที่แม่เหล็กมันดูดติดนะคะ องค์นี้ 3,000 นะคะองค์นี้ 3,000 รัศมีชัดเจนนะคะ อันนี้ประกันแท้ให้นะคะประกันแท้ให้ มี2เนื้อ องค์นี้ 2,500 นะคะองค์นี้ 3,000 นะคะ พี่ท่านใดสนใจก็ add LINE เข้ามาได้เลยนะคะ 092 436 0245 นะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะคะมาแบ่งปันกัน มีองค์นี้ด้วยสมเด็จแหวกม่านนะคะอันนี้ออก ที่วัดโคสีตารามนะคะออกปี 63นะคะปี 63ข้างหลังเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ บูชาวัตถุมงคลแล้วก็เลี่ยมที่ร้านได้เลยนะคะเลี่ยมที่ร้านได้เลย เนาะอันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะมีมวลสารเดิมของวัด ระฆังด้วยนะคะแล้วก็ มวลสารเดิมของหลวงพ่อรวมถึงของปี 39 ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นโพย้อยโพ8ใบเนาะแบ่งบูชาในราคา850 บาทออกปี 63นะคะมีหลังรูปเหมือนหลวงพ่อด้วย นะคะประกันแท้ให้นะคะประกันแท้ให้850 บาท แล้วก็มีพุทธกวัก นี่ก็ออกปี 63นะคะออกพิธีเดียวกันเลยสมเด็จแหวกม่านพุทธกวักนะคะ แล้วก็โพย้อย อันนี้ก็850 บาทนะคะ มีรูปภาพของปี64นะคะนี่เป็นปี64นะคะ ปี64นะคะมีองค์เดียว ตอนนี้มีองค์เดียวได้มาองค์เดียวแล้วนะคะ360บาท องค์นี้360บาทนะคะ ส่วนองค์นี้ปี65นะคะ350บาท ปี65 350บาทนะคะ ปี62ยันคู่นะคะยันคู่ปี62อันนี้550บาทนะคะ ของปี62ใครที่ตามหาอยู่นะคะได้มาแบ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีหลังพระพุทธ หลังพระพุทธนี่เลยปี65ร้อนแรงนะคะราคาก็แรง550บาทนะคะ อันนี้ได้มาตึงนะคะตึงทุกแอคเลยนะคะที่เป็นภาพ <laughs> ที่แจ้งราคาไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ยังมีรูปถ่ายของวัดหนองตะแก้วนะคะอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ออกวัดหนองตะแก้วนะคะข้างหลังมีใบสมอที่นำมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างพระสมเด็จสมอเก้าด้วยนะคะอันนี้แบ่งบูชาแอคละ200บาท นี่เลยสมเด็จสมอเก้านะคะ สมเด็จสมอเก้าหลวงพ่อกวยชุตินทโลออกวัดหนองตะแก้วนะคะเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะมากนะคะรุ่นนี้ พระผงนอกวัดประสบการณ์เยอะนะคะอันนี้แบ่งบูชา550บาทนะคะ มีกล่องเดิมให้ กล่องเดิมเขานะคะ ใครที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ <coughs> add ไลน์มาได้เลยนะคะ 092 436 0245 นะคะวันนี้เอ๋เรือนทอ เจ็บคอ <laughs> ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอให้บารมีของหลวงพ่อกวยนะคะคุ้มครองศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆคนเลยนะคะ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขาเอ๋เรือนทอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ